เมื่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยในกรณีที่มีคำสั่งให้ดำเนินการสอบสวนทางวินัยนะครับ เป็นการสอบสวนทางวินัยกับพนักงานในความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่เนี่ยจะต้องแจ้งให้กับคณะกรรมการปปช.ทราบด้วยหรือไม่นะครับ เจ้าพนักงานของรัฐของท้องถิ่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นข้าราชการพนักงานจ้างตามภารกิจ หรือพนักงานจ้างลูกจ้างประจำเป็นต้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ กรณีที่ถูกดำเนินการมีคำสั่งให้ดำเนินการสอบสวนทางวินัย จะต้องรายงานไปยังปปช.หรือไม่ มีระเบียบกฎหมายใดที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับ ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช 2561 เขาได้บัญญัติเอาไว้นะครับในมาตรา 136 นะครับว่าเมื่อผู้บังคับบัญชานะครับ ก็คือท่านนายกท้องถิ่นแต่ละประเภทเนี่ยนะครับของเจ้าพนักงานของรัฐ ได้มีคำสั่งให้ดำเนินการสอบสวนทางวินัย แก่เจ้าพนักงานของรัฐ ซึ่งเป็นความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่นะครับ ถ้าเป็นเรื่องของการสอบสวนดำเนินการทางวินัยเกี่ยวกับความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ ท่านจะต้องแจ้งให้กับคณะกรรมการปปช.ทราบภายใน 30 วันนับแต่วันที่มีคำสั่งนะครับ ในกรณีเช่นนั้น คณะกรรมการปปช.เนี่ยอาจจะสั่งให้ผู้บังคับบัญชารายงานความคืบหน้า และผลของการดำเนินการ หรือจะให้ส่งเรื่องให้คณะกรรมการปปช.เพื่อดำเนินการต่อไปก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องรายงานไปยังปปช.ด้วยนะครับ กรณีสอบสวนทางวินัยเจ้าพนักงานของรัฐในฐานความผิดทุจริตต่อหน้าที่ราชการนะครับ